สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานไร้สังกัดนะครับผม อยู่กับ KOBELCO Sk สองร้อย รุ่น แปด Mark X Super นะครับ หรือว่ารุ่น แปด ตัวแรกนั่นเองนะครับผม อ่ะทีมงานไร้สังกัดนะครับ รับหน้าที่ control โดยจานเตี๋ยวครับผม โอ้กว่าจะตามหาเจอครับ ค่อนข้างจะอยู่ลึกนะครับผม แหม มาทำงานนี่ไกลมากครับผม บุกป่าฝ่าดง เข้ามาหากว่าจะเจอนะครับ อ่ะก็สวัสดีไปยังทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนครับผม อ่ะตัวนี้เปลี่ยนบุ้งกีใหม่ครับ เป็นบุ้งกีหกฟันนะครับ จานเตียวนี่ได้บุ้งกีใหญ่กว่าเดิมเลย เป็นงานขุดคลองครับผม เอาดิน ไปทำทางนะครับ ขุดคลอง วิ่งทอยปากบ่อครับ ส่วนรถดำนั้นก็มาทั้งหมดเลยสองคันนะครับ ของทีมงานไร้สังกัดนะครับ ก็หกล้อดั้มหนึ่งคัน แล้วก็สิบล้อพี่หลงหนึ่งคันนะครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับ มาตามติดภารกิจ อาจารย์เตี๋ยวหนึ่งวันครับผมอันนี้ กำลังทำทางครับ ทางค่อนข้างน่วมครับผม แต่งทางให้รถดำวิ่งง่ายๆครับ ดินทรายนี่ถ้าวิ่งไปบ่อยๆนี่มันจะฟูนะครับ ฟูแล้วก็ทำให้ รถนี่ ดิ้นกระตุกครับผม เสี่ยงต่อเพลาท้ายแล้วก็เฟืองท้ายมากครับ เอามาแล้วครับผม บอเบียสายร้อน มิตซูบิชิ พี่หลงฟูโซ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับ คันนี้เทอร์โบครับผมโอ้ปุ้งกีหกพันจานเตียวนี่ ใหญ่ๆนี่จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับผม ขุดง่ายด้วยครับดินทราย ไม่ค่อยแข็งครับโอ้ดินทรายสวยมากครับท่านผู้ชม โอ้ผมนึกว่าโซนแถวนี้นี่จะมีลูกรังนะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นสันเนินครับผม ที่ไหนได้นี่ไม่มีชั้นหินลูกรังเลย เป็นดินทรายล้วนๆครับ บอเบียสายหลอนครับโอ้มาอยู่ไกลนะ หลอกให้ผมมาครับ <laughs> โทรบอกผมมาถ่ายคลิปโอ้โหที่ไหนได้อยู่ตั้งไกลครับผม <laughs> โอ้อ้าวโอ้ใส่ไม่เยอะครับท่านผู้ชม นั่งแต่ท้ายช่วงกลางครับอ่ะมาแล้วครับผมเจ้ายักษ์เขียว ฮีโน่ เมกาซีรีส์ครับ เครื่อง สองสี่ศูนย์ เทอร์โบอินเตอร์นะครับ ขับโดยทิดบอมครับผม <laughs> บวชพึ่งศึกครับ น้องบอม แหม ออกมาก็ทำงานเลยนะครับ หกล้อก็วิ่งงานเที่ยวครับ ก็ระยะทางการวิ่งไม่ไกลครับ ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ นี่ครับทีมงานไร้สังกัดก็มีรถดั้มสองคันนะครับแล้วก็รถแบ็คโฮหนึ่งคัน หางปลาเทรลเลอร์หนึ่งคันครับผมก็ครบ รถไถหนึ่งคันนะครับ ก็ออกงานเฉพาะ ทีมงานนะครับ ถ้างานใหญ่ๆ ก็ค่อยเรียกรถร่วมนะครับ ค่อยดึงรถร่วมมาช่วยครับ ถ้างานตัวประมาณนี้ก็ทำแต่รถ ของตัวเองก็ทำได้ครับผมสิบล้อหนึ่งคันหกล้อหนึ่งคันนะครับ เป็นงานปากบ่อนี่สบายๆเลยนะครับเหลือๆครับผม ถ้าไม่มีรถร่วมมาดึงนะครับ อ่ะเต็มแล้วครับผม ออกตัวไปแล้วสองสี่ สบายๆครับดินทรายหนืดๆ โอ้ปั่นแต่แท็ก ตอนไหนจะเท่าแก่จะทำให้เนาะอาจารย์เตี๋ยวเจ้า โซ่ก็หย่อนครับ เดินไปไม่เท่าไหร่ก็ได้ปั่นแท็กแล้วครับผม อ่ะก็ปั่นคันกันน้ำครับ ปั่นคันเล็กๆครับผม อ่ะมาแล้วครับสิบล้อ โอ้สุดเอื้อมครับสุดเอื้อม โอ้พังง่ายด้วยครับดินทรายแบบนี้เนี่ย ยัง อะไร บีบแต่ทำไม โอ้ บอเบียเนี่ย ไอ้ จานเตี๋ยวเจ้าทำอะไรของเจ้านี่ทำไมขุดไม่ตรงนี่ โอ้ ขุดแหว่งไป แหว่งไปมั่วเลย อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ